5 มะเร็งร้าย มะเร็งตับ มะเร็งปอด มะเร็งลำไส้ มะเร็งปากมดลูก มะเร็งเต้านม ล้วนมีค่ารักษาต่อรอบตั้งแต่ 50,000 ถึง 300,000 บาทเลยทีเดียวครับ สถิติที่คนไทยเป็นมากที่สุด ไม่เว้นแต่ละวัน ใช้เงินวันละ 20 ก็สามารถมีค่ารักษาเตรียมไว้ตั้งแต่หลัก 500,000 จนถึงหลัก 3 ล้านได้เลยครับ การรักษาด้วยรังสีรักษา เคมีบำบัด การรักษาแบบเฉพาะเจาะจง หรือการใช้ยาภูมิคุ้มกันบำบัด ก็มีค่ารักษาสูงมากเลยนะครับ การเป็นโรคมะเร็งมีโอกาสรักษาหายได้ แต่ว่าต้องใช้ค่ารักษาสูงมากนะครับ วันนี้เรามาปลดล็อก แล้วก็เตรียมค่ารักษาไว้เลยนะครับ ตั้งแต่ 500,000 บาท หากโชคร้ายตรวจเจอมะเร็งนะครับ ก็สามารถรับเงินก้อน แล้วก็นำเงินไปเป็นค่ารักษาได้ทันทีนะครับ ไม่ต้องรอให้ป่วยหนัก หรือเป็นระยะลุกลามก็เบิกเต็มจำนวนได้ทันทีครับ